นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่รื้อหัว เจ้าบอนสีนะคะ ที่เขาโละมาให้นะคะโอ้โห ได้หัวเยอะมากเลยนะคะ น่าจะประมาณเกือบ 30 หัวได้นะคะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็อยู่ในกระถางเดียว น้องก็แตกหน่อแตกหัวนะคะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาปลูกน้องใหม่นะคะ ลงในกระถางสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแต้ก็จะทำการนะคะ ปลูกน้องรวมกันนะคะ จะได้เป็นฟอร์มกอที่สวยนะคะ สำหรับบอนสีบ้านๆนะคะ อย่างเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ น่าจะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะเพื่อนๆ บอนสีโบราณบอนสีเก่าแก่นะคะ แล้วก็เป็นบอนสีบ้านนะคะ ก็คือดั้งเดิมเลยนะคะบอนสีโบราณนะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะ เปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางเอาน้องลงปลูกใหม่นะคะ น้องจะได้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะป้าแต้จะผสมดินใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีดินร่วนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ ที่เก็บมาจากข้างทางนะคะ ใบก้ามปูต้องเป็นใบก้ามปูที่แห้งนะคะ หรือถ้าหมักได้ก็จะดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ ก็คือกากมะพร้าวสับนะคะ สับประมาณเนี้ย ก็ทำการแช่น้ำแล้วนะคะ เราจะแช่น้ำสัก3 คืนหรือไม่ก็ แช่ อะไรนะน้ำยาอะไรนะคะ น้ำหมักชีวภาพนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อว่าให้สารทนินเขา ออกไปนะคะ เพราะว่าสารทนินที่อยู่ในกากมะพร้าวอะที่มีรสฝาดๆนะคะเขาจะทำให้ต้นไม้เราไม่ เจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะขาม นะคะ ใบมะขาม แห้งนะคะ ที่มันร่วง แล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็มาหมักไว้ อันนี้ก็จะเป็นมูลแพะหรือขี้แพะนะคะ แล้วก็ มาทำการผสมคลุกเคล้าเลยนะคะ ทำดินใหม่ ปรุงดินใหม่นะคะ ปรุงดินใหม่เพื่อจะได้น้อง กลับมานะคะ อย่างสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้มาปรุงดินก่อนนะคะ ปรุงดินใช้มือเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือได้นะคะ แต่ว่าป้าแต้ไม่ถนัดนะคะ เอามือเลยนี่แหละขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกน้องนะคะ ปลูกบอนสีจะต้องเป็นดินที่โปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ เพราะว่า รากของน้องจะได้ชอนชัยนะคะ จะทำให้น้องโตไวนะคะ เราหมักเข้าไปเลย ถ้าเราเอาดินที่แข็งและเหนียวเกินไปนะคะ รากเขาแทงไม่ได้เต็มที่นะคะ รากหาอาหารไม่ได้เต็มที่ก็ทำให้น้อง แคะแกรนนะคะ ไม่โตนะคะ ปรุงดินใหม่เลย ซึ่งดินเมื่อกี้ที่ป้าแต้ล้างออกนะคะ ที่ดั้งเดิมที่เขาให้มานะคะ ดินแบบโอ้แบบแข็งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นดินแดง ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาปรุงใหม่ปรุงดินใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกนะคะ ปลูกใหม่เลย นี่นะคะ ได้น้องมาเยอะมากนะคะ ป้าแต้ว่าถ้าเกิดมากเกินไปก็จะแบ่งเป็น2กระถางนะคะ แต่ถ้าสามารถ ปลูกน้องได้หมดก็จะปลูกหมดนะคะ เพราะว่า ป้าแต้จะทำน้องให้เป็นฟอร์มกอนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาดินที่เราปรุงแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ ใส่น้องลงไปเลยนะคะ ดินนี้ก็ร่วนซุยนะคะ กากมะพร้าวสับก็จะ ดูดซับน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆ นะคะโรยลงไปนะคะ ไปนะคะ สักประมาณนี้นะคะ สักประมาณ1/3ของกระถางนะคะ แล้วก็ค่อยเอาหัวน้องฝังลงไปนะคะ นี่นะคะ ป้าแต้ก็มาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้วนะคะ ได้ป้าแต้ ทำเป็น2กระถางนะคะ ขนาด2กระถางก็ยังแบบว่า แน่นๆเลยนะคะ จุกๆเลยนะคะ เนี่ยสำหรับบอนสีที่เขา ไม่เลี้ยงแล้วนะคะ เขาลุมาให้นะคะ เราก็มาทำการปลูกใหม่ได้น้อง2กระถางแบบฟอร์มกอเยอะๆเลยนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้ เวลาฝังหัวบอนนะคะเพื่อนๆอย่าไปฝังเขาลึกนะคะ ฝังเขาแค่ให้หัวเขานะคะ จมดินเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าฝังลึกนะคะ น้องจะแตกหน่อช้านะคะ ฝังประมาณนี้นะคะเนี่ย เหมือนกับวางน้องไว้เฉยๆก็ได้นะคะหรือเอาดินกลบบางๆก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ น้องก็จะแตก หน่อนะคะไวแล้วก็แทงรากได้ไวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พามา รื้อหัวบอนนะคะ แล้วก็ทำการ ปลูกน้องใหม่นะคะ ก็คือ เรียกว่า ช่วยชีวิตน้องนะคะ ให้น้องกลับมา สวยงามนะคะ แล้วก็ให้เรารับชมความสวยงามของเขานะคะ ราชินีไม้ใบนะคะสำหรับบอนสีนะคะ ถึงแม้ว่ากระแสบอนสีตอนนี้จะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะคะ แต่สำหรับป้าแต้นะคะ เรารัก นะคะ รักบอนสีอย่างแท้จริงถึงราคาน้องจะ ต่ำลงมานะคะ จะมีราคาหรือไม่มีราคานะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราเลี้ยงเขาด้วยใจรักนะคะ เห็นน้องตัววันตัวคืนนะคะ มีสีสันที่สดใสสวยงาม แล้วก็ ทำให้เราสบายตาสบายใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมา รู้จักการรื้อหัวบอนนะคะ แล้วก็การปลูกน้องใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากรับชมนะคะ และกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องป้าแต้ story ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เย่เย่เย่